เราอยู่กับพี่แป้ง
สวัสดีค่ะ
อุ้ยมีการม้วนนะคะ
แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จอ่ะ
อ้าว
เดี๋ยวแป๊บนึง
อะไรยังไงตอนเด็กเรียนที่ไหนคะ
โอ้โห ถ้าแบบ
ได้เรียนไหมเนี่ย
เกิดเรียน <laughs> กำลังคิดอยู่ว่าเด็กขนาดไหนเพื่อนอ่ะหันมาด่าพี่ว่าอีสัตว์
เฮ้ยแม่งแรงมากเลยนะเว้ยเฮีย มึงกลับไปด่ามันเลยนะมันปล่อยมันด่าได้ยังไงอีนั่นมันก็ถอนฟ้องมึงหรอกตั้งมันเลยนะโกรธควันออกหูเลย3
เออ
2 1ไอ้บ้า อย่างงี้
ไอ้บ้าอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วถึงว่าทำเท่ทำไมครับตอนเนี้ย
เขาแบบว่าไม่รู้เขา LGBT หรือเปล่าเราไม่ได้ติด เฉยๆไงเผื่อเห็นปุ๊บ เขาเล่นไฮโซ
ชาลอตค่ะ
ทำไมเราไม่ขูดอะง่ายกว่าอีกแต่มันก็จะง่ายเกินไปอะดี
นี่ไงเรามีขูดนะ หันไปเถอะเหี้ย กูช่วยมึงเต็มที่แล้ว
แต่หนูไม่ควรพูดว่าเดี๋ยวลายมันกระเด็นหรือยังไง มันกินได้แหละเจ้าฝีมือ
อะไรเป็นอะไร
ก็ไม่อยากบินเยอะเพราะหนูเป็นคนเมาเครื่องบิน
แล้วมันมาเรื่องนี้ได้ยังไง
เป็นแอร์มันข้อดีมันเยอะแล้วมันก็ไม่มีงานไหนหรอกไม่มีข้อเสีย
กูยังไม่ได้ถามข้อดีข้อเสียเลย3 2 3 4 5 6 7 โอ้ย
ไม่มี
นี่
แต่คิดไว้แล้วว่าคอนเสิร์ตหน้านะคะจะเป็น feel ตามใจตัวเองละแต่ว่า
มีก่อนเนี่ยคอนเสิร์ต ฉันเสียสละให้ได้ฉันไม่ได้ว่าอะไร
เขินอ่ะ
กลับมาเลย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่าลืมแอนนาเสือ
แต่แอน
1 ปีที่ผ่านมามีการไปซ้อมทำมาแล้ว
3 นาทีดูที่รถเมื่อกี้ ไม่มันไม่ค่อยว่างทำแม่
ปีเดียวกันเลยอายุเท่ากันหรอ
จริงเหรอ อ้าวมึงคิดว่ากูเลยอะนึกว่าแก่กว่า10 ปีไง จริงเหรอ
นางงามจักรวาลระดับประเทศนะเว้ยสมองสติปัญญาการพูดดีสุดในไทยในปีนั้นเลยนะเว้ย
มึงอย่าพูดเยอะดูมันปรุงด้วย ก็คือจะบอกว่ากูเสียเพราะรายการนี้
คือเต็มโต๊ะเลยอ่ะอยากรู้มันจะไปไหนต่อหรอ
นี่ไง
ฝั่งหนึ่งไม่ต้องน้ำมัน
เอาจริงแอนนาเป็นคนทำหน้าปะ
เอาตรงถ้าศัลยกรรมมาจมูกอย่างเดียว
เอาหรอ
แล้วทำอะไรบ้างคะ
ไม่ได้ทำ
ทำบ้าง
อีควาย
ล้อเล่น
เราอยู่กับพี่มิกซ์ค่ะแล้วก็ฉลามจ้า
วันนี้แหละแฟนต้องทำให้หนูกิน
ได้อะไรนะ
ให้หนู
อุ้ยแก่เอ้ย ให้หนูกินเพื่อนว่า ทำไมมาเอาไอ้แต๋วนี่วะ
ชอบคนแบบขาเล็กน่องเล็กเฉยๆเลย
แล้วพี่คนนั้นคนรู้สึกเป็นพี่
มอมเทสนะ
อาบน้ำหน่อย เนี่ยวันนี้ไปกินร้านนู้นดีกว่าแต่ร้านนู้นอร่อยกว่านะแต่ว่า
เข้าใจไหมแต่ว่าอะไร
แต่อะไรเราพูดสิ เบื่อเม็ดออกเลยนะคะแต่ว่า
เนี่ยอะไรแบบเนี้ย
พี่ยายาหญิงค่ะแม่สวัสดีค่ะ
น้ำเปล่าน้ำใส่น้ำตาลเหรอคั่วเหรอ
มิลินน้ำใส่น้ำตาลคั่วด้วยนะ
มันก็ต้องใช้มือเดียวปะ
ปกติซอยสองมือเหรอ
ไม่รู้
เขาเกิดอะไร แก่มากเลยอ่ะนึกว่ามหาลัยปี 4
แรงเนาะ เอารูปมันขึ้นตอน แม่ทำให้หนูอยู่เฉยๆค่ะ อยู่เฉยๆเลยค่ะ
น่ากินน่ะหุยมันเหมือนมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวให้แม่ให้แม่ เนี่ยอันนี้ก็ไม่ให้กินก็จะกินให้ได้
อ้าว
โซเดียมเยอะ
ไม่มีความสุขเลย แม่ไม่กินข้าวเลยเหรอ
ใช่เพราะข้าวมีน้ำตาลไง
น้ำตาลคืออะไร
ยาพิษ
แต่นักรีวิว วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรคะ
ข้าวผัดกุ้งค่ะ ทุกคนในบ้านเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าห้องน้ำเนี่ยแตนจองเพราะว่าแตนจะเปรียบห้องน้ำเป็นห้องอัดค่ะ ร้องอยู่คนเดียว1 ชั่วโมงเต็ม เมลอนเมลอนเมลอนเลยเฮ้เฮ้ แกว่าฉันใช่ไหมแกว่าฉันใช่ไหมฮะใครเละใครเละอย่างเงี้ย
โรงเรียนมึงเสียงแบ๊วอย่างงี้ทั้งโรงเรียนป่ะ
ไอ้น้องมันจุดไฟแช็กมันก็ฟุกขึ้นมาไอ้น้องก็ไฟไหม้ไฟไหม้บอกอย่าตะโกนดิเดี๋ยวก็โดนแม่ด่าโดนพ่อด่าแล้วเงียบ อย่าตะโกนอย่าตะโกน
คือให้ช่วยกันเงียบ มึงจะมีมีมทุกประโยคเลยมั้งเนี่ย มึงเรียกเขาเป็นโค้ดทุกประโยคเลยมั้งเนี่ย พี่น้องชาติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเราดูยังไงให้มันน้ำรู้ว่าน้ำมันเดือด
โอ้ยดูด้วยตาก็รู้เลยค่ะ ไม่ต้องมีหลักการดูด้วยตาก็รู้เลยนะคะ
ปกติพี่มีแต่คนทำให้กิน
ไม่ใช่ผวดนะตามสั่ง ตามสั่งแถวบ้าน
นึกถึงราเมงข้อสอบเหมือนกันเนาะ
หนูไม่นึกถึงเลยใช่ไหม
พี่ไม่หั่นหอมใหญ่ได้ไหมอ่ะพี่กลัวมือมันเหม็น
พี่ฉันแอบตอแหลอยู่เนาะ
เอแคร์ดูชำนาญมาก
โอ้โหแค่เกียร์ เหมือนเกียร์รองพื้นเลยอันเดียวกันเลย
อุ้ยน้ำตาไหลอ่ะ
ตอแหลมาก อุ้ยหอมมากเลยอ่ะคุณลูก
มันหอมจริงๆด้วย
สวัสดีค่ะโยชิ Beauty Drink ค่ะ
บัตรที่มึงเอาออกไปดิอียอ
หรือว่าเราจะเปลี่ยนเมนู
ต้องผ่านหลังด้วยนะ
ค่ะ
ไม่ต้องสั่งเป็นทีมงานอย่าเจอ อย่าเจอนะลูกเอ๊ะวันนี้เขียงเขิงไปไหนหมดสีเขียวอีกอันหนึ่งอะ
คือครัวใหญ่โตมีเขียงอันเดียวเหรอ อันนี้อยากรู้แล้วคุณแม่เขาบอกว่าหนูเหมือนใครนะที่แสดงเรื่องแฟนฉันอะตอนนี้
พี่แจ๊ค
เออไม่ใช่ พี่แน็ก
พี่แน็กแน็กชาลีมาตรฐานโรงเรียนมัธยมบรรทัดทองต่ำจังวะ อีกะทิสวยสุดในโรงเรียนอะ
เดินมากะทิคิวนะ
เป็นคนแบบว่าแนะนำน้องที่เล่าทำรายการว่าสอนน้องเทคยงเทคยาแล้วน้องเชื่อด้วยไง
ก็ได้ผลนะตัวมาก็สวยแต่พี่กะทิอาจจะดื้อยานิดหน่อย เราก็
ว้ายโย โยโดดเด่นโด่งดังไปแล้วโย โย โยใช่คนละอย่าง
คนมีแฟนชื่อนนท์อินทนนท์ครับ
เป็นคนที่ตามล่าหาแฟนตลอดทั้งปี
ไม่ได้ตามล่ามีแล้วค่ะ
แต่แม่มีแฟนแล้วหนูก็โอเคเอางี้สัปดาห์หน้าเราจะกลับมาติดตามกัน
อย่าเพิ่งมึงไปเร็วเกินแม่
พูดถึงว่าได้สีสเตียรอยด์ ประเภทเดียวกัน
ใช่พอไปถึงเสร็จปุ๊บนางก็บอกกูว่าเดี๋ยวฉันขอตัวไปหา boyfriend ก่อนนะอ้าวอีสัตว์คือ boyfriend เดินมาแล้วคือเอากูมาเป็นไม้กันหมาให้ดูไม่เหี้ย ให้เป็น feel แบบว่าเหมือนแบบเป็น feel แบบว่าถ้ามาคนเดียวดูตอแหล
ดูตอแหล
มาคนเดียวดูแบบโอ๊ยนี่เจออะไรก็ไม่รู้แล้วเล่าให้แม่ฟังแม่ก็บอกโอ๊ยโง่
แม่ก็ใช่ว่าจะปอบ
ไม่ปอบนะ
แม่กลัวน้ำมันจริงๆปะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
แอปอะไรอะน้ำมันแค่เนี้ยพี่นนท์ไม่กลัวหรอกมันเหมือนเอามืออย่างนี้ได้เลยเหมือนคนอินเดีย
ไหนมึงลองทำสิ
ที่กลับได้เลยอะเราอยู่กับน้องมะเดี่ยวค่ะ
นี่แหละเอาเธอเอาไปทุบให้หน่อย
โอ้ไม่ชอบทุบกระเทียม
ไม่ชอบทุบกระเทียมหรอ ใส่ถังขยะไปจบ ไม่ชอบก็ใส่ถังขยะ
จะให้กูเปิดกี่รอบจนกระทะกูไม่ห้ารอบที่5แล้วเนี่ย
มันคือการ burn ค่ะเนาะลูกนี่ จบให้มัน burn เข้าไปข้างในด้วยนะ บ้าน30 ล้านเหรออันนี้ชื่ออะไร
โอกุตู โอเอ็ม
อ๋อชีอิน ลองพลิกออกมาสิผู้หญิงข้างในไงอีควาย มึงกล้ามาด่ากูได้ยังไงมึงลองเอาเข้าเตาอบสิ
หรอเอาแล้วเกิดอะไรขึ้น
เอา
เอ๊ะตุ้มแตกหรอ
ไม่ค่ะหด ถอดเสื้อผ้าหมดเขามองหน้าฉันกำลังจะมีอะไรกันเขา อมห่ำเข้าไปก็ บอกแล้วอีห่านัดเยกับผู้ชายเขารู้จักหมาผมจูใหญ่นะครับ จะให้กูไปอมหมามึงเหรอ คือบางทีมันแปลกไปขายไลฟ์สดจะ24 ชั่วโมงหยุดมาปะ
แล้วขายดีไหมคะพอเริ่ม
โอ้ยขายดีค่ะวันหนึ่งได้เป็นล้าน
จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย
TikTok บล็อกตอนนี้จนหมด เลยได้มาออกงานนี้เอแคร์
เราอยู่กับพี่สเตฟานค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับตอนผมไปเรียนที่อังกฤษอะ
เถอะ
แล้วผมต้องไป เลอเหรอ
เถอะมา บอกว่าถูกไม่ได้เลยเถอะ
ไม่รู้ผมไม่เข้าใจทุกคู่ใช่ไหมเขาจะต้องมีคนหนึ่งที่เป็นตัวที่เป็นผู้ชายกับตัวที่เป็นผู้หญิงอะ relationship เราเป็นคนไหนสลับ
อันนี้เรียกว่าตัวอม
แล้วกาแฟอะไรสำคัญสุด
ก็การเอาใจใส่กันซึ่งกันและกันการอยู่ด้วย
รู้
พี่ฟานเขาดูชอบดูบอลถึงขั้นเห็นหน้าเนี่ยเขารู้เลยว่าใครเชียร์ทีมไหนอย่างคนนี้เชียร์ทีมไหนครับ
ถ้าดูจากหน้าคือแมนยูถ้าดูจากหน้านะ
ไม่ใช่ครับ
เชียร์ใคร
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
กลัวผีปะ
กลัว
บ้านที่พี่เปิด มีเรื่องเล่าเขาหนีอะไรไม่รู้ตำรวจสมัยสงครามแล้วเขาไปตาย
อ๋อมั่ว
อ้าวก็แล้วแต่ก็โอ้ตู้พลาสติกมากลัวอะไรล่ะ กลัวจริงปะเนี่ย
กลัวผมกลัวผี
เล่นพูเล่นเมาผมไม่กลัวเลยกลัวผี เผาระเบิดภูเขาเผาอากาศเลย
กลัวผีกันเหรอถามจริง
อยู่กับพี่สนค่ะ
สวัสดีครับสนยุคนะครับ
แล้วน้ำมันจะข้นจากอะไรอ่ะ
เครื่องพริกแกงฮะ
ไม่จริง
โอ้โหอย่ารอดูเลย
คิดว่ามันข้นจากอะไร
ปกติมันข้นจากไม่ทิชชู่ก็ปลาทิชชู่อร่อยนะเคยกินปะ
ใส่ทิชชู่ไปเลย
ปกติผักต้องหั่นไซส์ไหนคะ
ชอบไซส์ไหนครับ
โอ้ยชอบใหญ่เลยค่ะ
เอาไปเลย
ก่อนพี่เอาใหญ่ๆดิ
นี่ผมยังไม่ล้างมือเลยนะลืม
ไปจับอะไรมาปะ
วิ่งเข้าห้องน้ำมาล้าง
อุ้ยอย่าล้าง
ล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้ว
ล้างทำไมเสียดายของ แล้วสายยาคนสวยได้มาจากไหน
ไม่พูดจริงเหรอ ลองปวดดูดิ ปวดครับ อยากรู้ว่าต้องทำตัวยังไงเวลาถูกชมว่าหล่อเวลาเขาชมว่าเราว่าหล่อเราต้องชมเขากลับหรือเปล่าเฮ้ยสวยจังเลยอย่างเงี้ย
แต่บางคนมันชมกลับไม่ได้ปะ
ต้องทำไงไม่ monotone
ก็พูดให้มันมีเลเวล
ได้เลย
นี่ไงวันหนึ่งมันจะกลายเป็นเส้นโค้งธรรมชาติ
ใช่
วีนาปวีนาซิงไทยแลนด์
ใช่ว่าเป็นคนติดแซ่บมากเลยเนี่ย
แซ่บมากแต่ว่าขอไม่เค็มพอ
เพราะว่ากลัวบวมเหรอ
กลัวบวม
เหมือนกันนี่ไม่กินอะไรเค็ม
เนี่ยดูออกนะไม่กิน
ใหญ่เฮี้ยนะคะวีนา
แล้วก็ค่อยๆใส่นะคะ
เอาอะไร
ที่นี่ที่อะไรอ่ะที่
กูจะบ้า น้อยมามึงไปกับเจนนี่เทียนโพปะ อร่อยเลย
เลิศ
เพราะฉัน support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ แต่เราก็หาที่คันมาให้วีนาจนได้เพราะเรา support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ เออ3 รอบเลิศ
ไม่ว่าเหมือนกันไหมเนี่ย
อีนี่ สงสัยอยากโดนตบได้ไหมคะ เราอยู่กับแม่อ๊อฟปองศักดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ทำอาหารทำไมไม่เรียกฉันวะฉันนี่ผ่านรายการ MasterChef มาแล้วนะเว้ย
ถ้าวันนี้รสชาติเฮียนะคะ
เดี๋ยว
ทำไงกับมัน
เดี๋ยวผัด
ผัดได้เลยผัดกับอะไรคะ
ผัดกับน้ำมันสิคะ
คุณทำสิคะ
มึงเปิดสิคะ
มีใช้ด้วยนะคะ
อ้าวก็เดี๋ยวจะใส่กระเทียมหอมแดงพริกขี้หนูใบมะกรูด
อันนี้ทวนตัวเองหรือว่าเล่าให้ฟัง ตะไคร้อะ
ตะไคร้ไม่ใส่ก็ได้แต่ใส่ก็ได้แต่ว่าตะไคร้มันยาก
คือสูตรมันเป็นยังไง
ไม่มีสูตร มันก็หอมกินตับอยู่แล้ว
วุ้นเราได้หมักไหม
ไม่ได้หมักเลย
คือไม่ต้องหมักใช่ไหมแม่
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายเราต้องกินกับซอสอยู่แล้วไง
ไม่
อ้าวสารภาพมันก็ลืม
แล้ว2 เดือนอ่ะไปตำเติมกันยังไงวะน่ะ
ในห้องน้ำยืนเขย่าอย่างนี้ ยืนที่ห้องน้ำแล้วเขย่าตอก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 ใช่
ซึ่งเราเขย่าไหม
เขย่า มันเป็นธรรมดาปกติอยู่แล้ว
อุ้ยรส
ก็มันเงียน
เติ้ลเฟิร์สวันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็ผักมีอะไรบ้างคะมีหอมใหญ่
มีหอมใหญ่
มีพริก
พริกอะไร
พริกสีแดง
สัตว์
อันนี้เขาเรียกว่าพริก
ผักชี
ขึ้นช่าย
มึงพักกินน้ำคนแรกเลยปะ
ขึ้นช่ายแล้วก็ต้นหอม
ต้นหอม
ข้างหลังนะ
อะไร อีบ้า กูยิ่งกึ่งกลัวกึ่งไม่กลัวอยู่ตอนนี้มันต้องหัวสวยๆหัวมึงสวยปะ
สวย อันนี้ใช้ได้ไหม
อันนี้คือครั้งแรกหรือเปล่า
นี่คือครั้งแรกปะเนี่ย
ไม่เพราะผมประสบการณ์เยอะ
ไม่ครั้งแรกที่ออกสังคมปะเนี่ย
ไปต้องไปหาพี่ออปชั่นก่อนครับ
ทำอะไรบ้างคะ
ไปเจอครับ
คุยว่ากำลังจะมีซีรีส์เรื่องใหม่
ไม่น่าจะยัง
มึงก็เล่าสิกูอยากรู้กูอยากเป็นดาราเขาคุยอะไรกัน
จะแบบ
ตอนนี้กูต้องดูหลายอย่างมาก แม่การตองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ถ้าใส่หลังมันก็จะดีมันจะโบข้าว
ไก่มีข้าวด้วยเหรอแม่ข้าวไก่เป็นยังไงอะ
ข้าวเดียวเบิร์ด
ทำไมไก่มันเก็บปีกเงี้ยเนี่ยทุกคนดู
ออกเบิร์ดบอก จับเลยได้บอก
ไก่มันมีการเก็บปีกอะคืออะไรอะ
ก็ถอนคนตูนแล้ว นี่เหลืออีกคนนึง
เรียกว่าหมอยได้ปะ ตอนนั้นพี่ดอกอ้อดังเพลงอะไรคะ
ผัวเก่าเมียเก่าผัวเมียเก่าน้องมีผัวแล้วแล้วก็สิเอาผัวใหม่
เห็นไหมล่ะมีแต่ผัวกับเมียนะคะทั้งอัลบั้มเลยชีวิตคนเรามีแต่ผัวมีแต่เรื่องเงียบนะคะ
คอมันโผล่
โอ๊ยชีมีชีวิตมันจะมีชีวิตมันจะไม่ฟื้นใช่ปะ
ไม่ฟื้นไม่ฟื้น
เหมือนไก่มันมองหน้าฉันน่ะ
ขอปลาไหลนิด
นิดนึง พี่นิวค่ะ
แข่งจนได้รางวัลที่2ของประเทศรับกับนายกชวนอ่ะ
ว้ายบอกอายุมากนะ แม่เป็นคนสี่แผ่นดินหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ใส่รสดีนะคะผงปรุงรสไปนิดนึงค่ะทุกคนประมาณช้อนชาครึ่ง ช้อนชาครึ่งจนถึง1ถ้วย ซึ่งหนูมีที่ขูดมาละ
อ้าวนึกว่าเป็นแบบกระต่าย อ๋อนั่นขูดมะพร้าว
แล้วพูดตรงเนี้ยอีเด็กเจนเนี้ยคิดอยู่กระต่ายคืออะไรวะ คือกระต่ายอ่ะมันสุดที่รุ่นหนูเลยล่ะ
เมลอนเมลอนเมลอนเลยเฮ้ย เมลอนยิ้มเมลอนเมลอนเลย
แล้วเมื่อกี้ไม่กล้ากรีดแทรกเลยอ่ะ หยิ่นวอร์ค่ะ
สวัสดีครับอันนี้นี่เป็นไอ้นี่สมเด็จครับ
ช่วงนี้กำลังเป็นประเด็น ตอนอนุบาล2เคยหยิบปูไทยที่โดนเหยียบมากินแปลกปะ
อร่อย ปูไทยที่โดนเหยียบอร่อยนะ
แล้วก็กินโคนไอติมใช่ปะโคนที่เป็นโคนกับเปลือกเหลาดินสอผมรู้สึกว่ารสชาติก็เหมือนกันนี่หว่า ก็เลยมีกินเปลือกเหลาดินสอบ้าง แต่ว่าแต่พอโตอันนั้นเด็ก
ไม่แล้วมึงเล่าด้วย inner ที่เบามากเรามีจะมีอะไรมีกินอะไรอีกไหมคะ
กิมฉี่อะไรเงี้ย เอ้ยอย่างนี้คือผม ญาติป่วยเป็นมะเร็งใช่ป่ะแล้วเขาก็อยู่ลัทธิกินฉี่เลยผมก็เฮ้ยมันรักษาได้เหรอวะ
นักวิทยาศาสตร์อยากเป็นอะไรเอาดีๆ มึงซนมาก
เมื่อคืนผมเป็นคนละเอียดมาก
กูให้นะคือกะทิขึ้นมา อยากเล่าเลย เนาะมีอยู่แค่นี้ ถ้าหัวโขกแล้วมาถึงรายการเราแล้วเราอยู่กับพี่มอสค่ะ
สาว LA สวัสดี
LA Girl สวัสดีค่ะ เขาเอา chopper เนี่ยไปซ่อมอยู่หลายเดือนกี่เดือนนะนานอะออกมาจากศูนย์ปุ๊บพังต่อเลย
ร่วงต่อหน้าต่อตาอุบาทมากเลยจริงๆตอนแรกจะ chopper ตอนนี้เหมือนเชฟญี่ปุ่นนะ
คือเชฟอะ เว็บชิคกี้สกูด
เฮ้ยเราเอาอะไรครอบไหมมันจะระเบิดปะ
มีอะไรครอบ
เดี๋ยวก็รู้เนาะ รอดปะวะปกติหนูทำอาหารปะ
ไม่ทำค่ะ
ปกติพี่ก็ไม่ทำ
อุ้ยทำไมมันคนซอยเก่งมากเลยอ่ะทำไม
เพราะนิ้วนางที่เห็นอยู่อะประตูหนีบแล้วกระดูกร้าวอยู่เอ็กซเรย์มาใช่แล้วก็เลยจะเป็นอย่างนี้
เมื่อกี้เราเห็นว่า
ไม่ใช่ว่าโตแล้ว นิ้วแตก แล้วก็จะใส่เฟือกมาไม่ถนัดเฟือกเลย ชีวิต
เราอยู่กับพี่เผือก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กีฬาเราชอบเล่นกีฬาอะไร
ฟุตบอลตอนนั้นแมตช์เดียวที่เพื่อนๆตามไปเชียร์คือตอนม.6
ก็คือแข่งกับหมอนทอง
ตอนนั้นหมอนทองยังไม่มีหมอนทองยังไม่มีถ้าหมอนทองมีหมอนทองไม่ได้เกิด
นี่ล่ะ
นี่ไม่ได้แบบจะคุยโม้โอ้อวดอะไรนะ
โม้
ไม่ฟังก่อนเหรอ
มึงคกนี่รสมากเลยอะ
แต่
พริกยังหนูเป็นแผ่นได้เหมือนเดิมอะ กลัวตำยันตายอะ
ไม่แหละ
ชื่อเรื่องใหม่หนังเรื่องตำยันตาย
เหมือนสากไม่มีน้ำหนัก
ลิซ่าช่วยด้วยลิซ่าลูก โอ๊ยอุ๊ยอะไรอะ
ร้อนกระเด็นเลยแม่
ให้มันได้เปียกได้แห้งไปเรื่อย
ๆว้าว ตั้งใจสิ
อีดอก
เรียบร้อย
ทำเถอะ
โอ้ย
อร่อยมาก
เป็นไงเป็นไง
อุ๊ย
แหละมาถึงบ้านแล้ว
แน่นอนเราอยู่กับน้องลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูว่าถ้ามันหนามันจะไม่อร่อย
ขนาดบางมึงยังไม่แดกเลยมึงจะให้หนา
เคยชิมแบบบางไง กินปลาหมึกเยอะก็คันคันอีก
อะไร
ไม่ค่อยชอบอยู่กับผู้หญิงเพราะว่าผู้หญิงฤทธิ์เยอะผู้หญิงด้วยกันฤทธิ์เยอะถ้าอยู่กับกระเทยมัน safe zone มากเหมือนพ่อ เพราะพี่กระเทยที่บ้านอะ
ถ้าออกเทปเนี้ยคนจะเม้นด่าเธอเรื่องอะไรอ่ะลองเดามาสัก5 เรื่อง
อาจจะเป็นเรื่องแม่เขาไม่ชอบอ่ะไปจัดการชีวิตแม่มึงก่อน <laughs> มีแน่นอนเสียนี่เลย EP นี้เลื่อนผ่านเพราะลิลลี่มา EP นี้ไม่ดูค่ะเพราะว่าไม่ชอบสองพี่น้องคู่นี้อะไรนะ
การแต่งตัวโดนไหมหน้าไม่เหมาะกับถักเปีย
ไม่เหมาะหน้าบานมากค่ะ จะโดนแน่นอน <laughs> มองในกล้องก็รู้เลย
Happy New Year ปี 2026 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ แล้วก็น้องเอแคร์นะคะ สุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ปังๆ เฮงๆ ตลอดปีตลอดไปเลยค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้ปีใหม่ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาสุขภาพร่างกายแข็งแรงที่สำคัญ ขอให้ถูกหวยค่ะ
สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ นี่ก็จะเป็นปี 26 แล้วค่ะทุกคนเนี่ยจะบอกเลยนะคะว่าโอ้โหพวกเราผ่านอะไรมาเยอะมากกว่าเราจะมีชีวิตจนถึงทุกวันนี้นะคะ อะไรที่แบบไม่ดีอะไรที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเป็นวันที่เราไม่ดีวันแย่ๆนะคะ พวกนั้นได้ผ่านไปแล้วนะคะ ทุกคนมาตั้งใจทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็เชื่อเหลือเกินค่ะว่าถ้าทุกคนตั้งใจทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ วันดีๆของทุกคนเนี่ยต้องมาอย่างแน่นอนแอนนาขอเป็นแรงใจเป็นแรง support ให้กับทุกๆความฝันของทุกคนเลยนะคะ Happy New Year ค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะคะ กับคนดูที่ดูช่องหาทำนะคะ ก็ใครที่ดูอยู่นะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อยู่ดูหาทำกันต่อไปแล้วก็อยากให้หาทำนะคะ อยู่คู่กับวัยรุ่นไทย Gen Z และวัยรุ่น Gen Y และ Baby Boomer ต่อไปค่ะ คุณมีอะไรจะพูดไหมคะ คุณผู้ชาย
ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ ใครที่โสดก็ขอให้มีแฟนเร็วๆ ใครที่คบกับแฟนอยู่ก็ขอให้คบกันไปในทุกๆ ปีนะครับ
จะได้มีกันทุกเทศกาลค่ะ
Happy New Year นะคะ 2026 ขอให้เป็นปีที่ปังๆ ของทุกคน ปีนี้ก็เป็นปีม้าเนอะ ขอให้วิ่งไวๆ รับเงินรับทองกันไวๆ ปังๆ เลยนะคะ Happy New Year ค่ะ
ขอให้ทุกๆคนมีแต่ความสุขกายสบายใจ กินอิ่มนอนหลับ ไม่เครียด ให้ฮ่าฮ่าฮ่าตลอดไป สุขสันต์วันปีใหม่ 2026 ค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะครับในปี 2026 นี้นะครับขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ขอให้แข็งแรงวิ่งเร็วเหมือนม้านะครับแล้วก็ขอให้เงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายนะครับของเราไม่ต้องพูดถึงนะฮะขอให้ทุกคน healthy นะครับและที่สำคัญก็ใครยังไม่มีคู่ก็ขอให้เจอคู่กันไวๆนะครับ
Happy New Year ปี 2026 นะคะ ปีนี้เนี่ยก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขนะคะ ใช้ชีวิตทุกวันให้มีความสุขค่ะ
Happy New Year นะครับทุกคนขอให้มีความสุขมากๆนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ แล้วก็ขอให้มีแฟนกันทุกคนนะคะเหมือนอินทนนท์นะคะ ตอนนี้มีแฟนแล้วจ้า Happy New Year ครับผมทุกคนมีความสุขมากครับ
Good morning Good night Good afternoon สวัสดีปีม้านะคะ ขอให้ปีใหม่ปีนี้ได้รวยคุยใหญ่เท่าม้าเลยนะคะ ทุกคนค่ะ Happy New Year
สวัสดีครับ Happy New Year 2026 นะครับ ปีม้า
ทำอะไรอะ
สวัสดีครับ Happy New Year 2026 นะครับ ปีนี้ก็เป็นปีม้านะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะ happy กันมาก ๆ นะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขนะครับ ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ ช่วงนั้นอย่าไปดื่มเยอะ แล้วก็ทำตัว ซนๆแล้วกันนะครับอันตราย
สวัสดีปีใหม่นะครับพี่เอแคร์แล้วก็ทีมของพี่เอแคร์ด้วยนะครับก็ขอให้รายการหาทำอยู่คู่กับคนดูไปนานๆนะครับให้ความบันเทิงกับคนดูไปนานๆนะครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะ ปี 2026 นี้นะคะ วีนาก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ คิดหวังอะไรก็ขอให้สมปรารถนานะคะ แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วย ปีม้านี้ก็ขอให้ทุกคนมีพละร่างกายแข็งแรงกำยำนะคะ พร้อมที่จะพุ่งไปข้างหน้านะคะ แล้วก็อยากจะตั้งเป้าหมายอะไรก็ทำให้สำเร็จนะคะ
ก็ปีใหม่ปีนี้นะครับสำหรับแฟนๆช่องจือปากนะครับก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับผมแล้วก็ติดตามช่องจือปากไปนานๆนะครับผมแล้วก็น้องเอแคลร์นะครับมีความสุขมากๆเช่นกันนะครับผมแล้วก็ผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมาให้กับแฟนๆออกมาอย่างนี้ตลอดไปนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับมีอะไรให้พี่อ๊อฟช่วยก็เรียกได้ตลอดนะครับ
สวัสดี
ครับผมเติ้ลนะครับ
ครับ ผมเฟิร์สวันครับผม
Happy New Year 2026 นะครับ ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกคนร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับ
ครับผมก็ขอให้ทุกคนแบบว่ามีความสุขในทุกๆวันเลยนะครับผมคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาครับ
Happy New Year ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ปี 2569 นะคะ ก็ขอให้พี่เอแคร์แล้วก็ทีมงานทุกๆท่านนะคะ แล้วก็รวมถึงแฟนๆด้วยนะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมพรปรารถนาทุกๆอย่าง อยากมีสามีก็ให้ได้ปีนี้นะคะ แล้วก็ให้ได้ตังค์ได้เงินได้ทองท่วมตลอดปี 69 เลยละกันนะคะ ก็โชคดีในตลอดปี 69 นะคะ Happy New Year ค่ะ กุหลาบแล้วเด้อพอแล้วหักไปช้ำไป เจ็บมาจนหัวใจเซเว มาหลอกให้หัก แล้วน้องก็โดนเท หัวใจสิเพกลมมาทันบ่คุ้มครองกุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจเหตุจังใดก็บ่เคยสมหวัง บอกเจ้าของให้พอ หัวใจมันสิพัง บ่มีไผฮักก็บ่เป็นหยัง จบจือ
สวัสดีปีใหม่ 2026 นะคะทุกคนค่ะ อยู่กับแบรนด์นิวนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีอะไรใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือว่าบ้านใหม่ รถใหม่ แฟนใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ขอให้ได้ดิบได้ดีกันทุกๆ คนเลยนะคะ จากใจนิวค่ะ
Happy New Year 2026 ครับ
ก็ขอให้ทุกคนทำตามเป้าที่ตัวเองวางไว้ทำได้แล้วกันแบบไม่ต้องสำเร็จปีหน้าก็ได้คือสะสมมาแต่ขอให้มันแบบเดินต่อไปเรื่อยๆแบบบรรลุเป้าให้ได้แล้วกันครับผมสุขภาพแข็งแรงด้วย
ใครตั้งเป้าอะไรไว้ปีนี้ทำจริงๆเหอะเอาจริงไม่ใช่แบบผัดผัดผัดไปเรื่อยปีนี้ทุกคนเอาจริงนะครับตัวผมด้วยก็เอาจริงเอาจริงไปพร้อมกันครับใครตั้งเป้าอะไรไว้ทำจริงๆของแท้
ลืมเปิดไมค์ฮะแต่ไม่เป็นไรมันก็อาจจะเข้าไมค์คุณได้อยู่
สวัสดี Happy New Year สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้โหตอนนี้ถ้าอยากจะให้ขออะไรกันต้องขอให้นะคะ ให้รวยค่ะ แค่คิดปุ๊บเงินปรึ้งอยู่ตรงนี้ แค่ฝันก็คือตื่นมาให้มากองอยู่ตรงหน้าเลย แล้วก็เรื่องของสุขภาพขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
Happy New Year นะจ๊ะ ชาวจือปากทุกท่าน ขอให้มีความสุขมาก ๆ แล้วก็ด้วยวัยนี้แล้ว วัยเลข 4 อยากจะอวยพรให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง วิ่งแล้วไม่ปวดเข่า ลุกนั่งแล้วหลังล่างยังสบายอยู่ครับ ขอให้ปี 2026 เป็นปีที่ดีครับ
Happy New Year นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา แล้วก็ขอให้ปีหน้าเนี่ย happy กว่าปีนี้ มีเงินมากกว่าปีนี้ แล้วก็มีแฟนเยอะกว่าปีนี้ด้วยละกันนะ